ไอแฮมไอแฮมสวัสดีเพื่อนๆที่รักทุกคนวันนี้วิวผมแบงค์กับเกม TeleGame ก่อนในคลิปนี้ไม่ได้การนำผู้ลงทุนเป็นคลิปเพียงรีวิวนะเพื่อนกับเว็บสำหรับเกม GenkiMiner นะครับผมไม่ได้อัปเดตเลยนะอันนี้เป็นคลิปที่สองนะครับก็เป็นหนึ่งเกมนะครับที่ทุกคนถามมากันเยอะมากว่ามันถอนได้หรือว่ามันได้เงินหรือเปล่านะครับผมต้องบอกตรงนี้คือมันได้เงินนะครับเป็นตัวของ ยู เอส ดี ที นะก็อ่ะนะครับมาอัปเดตให้ทุกคนดูแล้วกันผมต้องบอกเพื่อนๆเลยนะครับว่าผมไม่ค่อยได้เข้าเกมนี้เลยนะขี้เกียจเล่น <laughs> เออขี้เกียจมากเลยนะครับเพราะมันต้องมานั่งขุดนะแต่จริงๆมันขุด auto นะครับก็สำหรับในการอัปเดตนะครับในเรื่องของเอ่อตัวของเกมนะครับที่ผมเห็นขึ้นมาก็น่าจะเป็นในเรื่องของ pool นะครับหรือว่าในการเอ่อแข่งนะครับ pool ตรงนี้เลยเก็บในเรื่องของตัว AirDrop นะเพื่อนๆนะจอยในเรื่องของการขุดได้นะครับเงินเนี่ยคือ สามหมื่น กว่าดอลเลยนะเพื่อนๆนะในเรื่องของตัว pool นี้ถือว่าเยอะพอสมควรนะครับแต่วันนี้ไม่ได้เป็น key หลักในเรื่องของการรีวิวตรงนี้นะครับเราจะรีวิวในเรื่องของการถอนเพราะว่าทุกคนถามมาเยอะกันมากเลยนะครับว่ามันได้เงินยังไงใช่ไหมนะครับและหลักของตัวเกมเนี่ยนะครับมันมีเงื่อนไขอยู่อย่างเดียวครับเพื่อนๆต้องเก็บ point ในเรื่องของการขุดให้ได้ตามเงื่อนไขในการถอนนะครับ ตรงนี้เพื่อนๆจะเห็นว่าผมอ่ะได้ถอนออกไปหมดแล้วนะครับในที่มันเขียนติ๊กถูกนะแต่ส่วนที่ผมยังไม่ได้ถอนนะครับก็คือตรงสิบดอลยี่สิบดอลจนถึงห้าร้อยดอลเลยครับไอ้เรื่องของห้าร้อยดอลมีโอกาสเป็นไปได้ไหมผมว่าเป็นไปได้แต่ค่อนข้างยากนะครับเพราะว่าสิบดอลเนี่ยผมจะผมก็สามารถขุดขึ้นไปถึงได้นะเพราะมันใช้อยู่แค่ สามแสนห้าหมื่น นะครับเออแล้วอันเก่าดูไม่ได้ด้วยนะครับแล้วผมลืมเลยว่าอันเก่ามันเป็นยังไงนะก็อันนี้คือผมมีเพชรพอดีนะครับแต่ในเรื่องของตัว point ผมผมไม่พอดีแปลว่าสมมติถ้าเพื่อนๆอยากถอนเนี่ยเพื่อนๆต้องมากดดู point ของตัวเองก่อนนะครับว่ามีเท่าไหร่แล้วก็ตัวตัวในเรื่องของได้ point ที่ดีมากที่สุดก็น่าจะเป็นระบบของการ earn การหมุนตรงนี้ครับแล้วมันลงตัวของ point หรือว่ามันเป็นรูปตัวขุดเนี่ยนะครับสิ่งที่ผมอยากให้มันลงลงมากที่สุดก็น่าจะน่าจะตัวของอันนี้นะไอตัวขุดอ่ะเออตัวขุดแหละเพราะว่าตัวยูเอ่อตัวของไอ้แจ็คพอตตรงนี้ผมว่ามันก็ไม่ได้เหมือนเดิมครับเพราะตรงนี้ผมติดอยู่ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์หนึ่ง ตลอดเลยนะถ้าเราอยู่เงื่อนไข ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง เราไม่มีทางได้เว้ยผมบอกเพื่อนๆเลยเพราะว่าผมลองสุ่มแบบเอ่อ spin สองสามร้อย spin อะไม่มีไม่ติดเลยครับส่วนมากก็จะได้เป็นโกเป็นอย่างอื่นอะไรเงี้ยนะครับเนี่ยตามนี้นะ อ่านี่ผมก็เนี่ยครับไม่เคยไม่ไม่เคยที่จะได้ถอนนะครับก็หวังในเรื่องของตัว point ดีกว่านะเพราะว่ามันเอาไว้ถอนข้างนอกได้นะครับอ่าแล้วก็อีกวิธีหนึ่งก็คือการขุดนะครับการขุดตรงนี้ถือว่าสำคัญมากนะครับการขุดแต่ละการขุดเนี่ยเรามีโอกาสได้ในเรื่องของตัวเพชรที่เอาไปฟาร์มแต่เพชรเกมนี้ไม่จำเป็นจริงๆครับคือเกมเกมนี้คือจำเป็นในเรื่องของตัว point จริงๆเพราะเราอยากถอนเนาะเออหลักๆคือเราอยากจะถอนเราอยากจะแบบ เราอยากจะ earn เพราะมันฟรีด้วยนะครับอันนี้เล่นฟรีเลยนะอันนี้ผมก็ฟรีนะครับนี่ก็เราเปิดได้เลยนะครับมันก็จะขุดนี่ครับในการขุดเนี่ยมันจะมีโอกาสได้ point เมื่อเห็นเมื่อกี้ใช่ไหมครับว่ามันจะได้หนึ่งอันนี้ผมได้ละนะครับนี่ขุดไปเลยนะครับขุดไปเลยก็ปล่อยไปเลยนะครับตอนนี้คือเอ่อที่ขุดของผมเนี่ยผมอยู่เลเวลสิบเก้านะจริงๆผมต้องอัพขึ้นไปอีกนะครับให้ตัวของ energy ไอตัวขุดอ่ะมันได้เยอะๆนะครับแล้วตัวของ point ของผมเนี่ยมันต้องการ <laughs> อีกอีกเยอะเลยอะครับ ก็ปล่อยจนยาวๆไปนะ ก็เป็นอีกหนึ่งเกมที่แม่งสบายแล้วกัน เพราะมันมี auto ใช่ไหมเออ มันมี auto ขุดนะครับ เออขุดดีรับโชคนะครับ แต่ผมว่าเกมนี้น่าจะอยู่ยาวนะ เพราะว่ามันระบบ เออระบบ AirDrop อะไรที่เข้ามา แล้วก็ในเรื่องของตัวเกมมันก็สามารถเล่นฟรีได้นะครับ แต่ loop สุดท้ายของเราเนี่ยคือ ห้าร้อย ดอลเนี่ยมันจะเป็นยังไงใช่ปะทุกคนน่าอยากจะเห็นกัน เออเอา สิบ ดอลให้ได้ก่อนเถอะนะครับ นี่แล้วอีกอันนึงที่ผมไม่ชอบมากที่สุดคือโฆษณา คือเกมนี้แม่งอยู่ได้เพราะโฆษณาตรงนี้เลยนะครับ เออนะผมว่าเกมอื่นๆเนี่ยเดี๋ยวแม่งจะทำตามกันนะครับว่าเอ้ยเราจะหาช่องทางเงินตรงไหนครับที่เราไม่ต้องปิดเกมนะครับ เราไม่ต้องปิดเกม เรา run เกมได้เรื่อยๆ แต่เรายังมีเงิน เออเงินแบบว่าเป็นค่าโฆษณาครับอะไรอย่างเงี้ยนะครับ คือเกมนี้มันใช้หลักๆคือคนที่เอาโฆษณายิง ad นะครับเข้ามาในเกมนี้ เมื่อกี้เราดูโฆษณาไปเรียบร้อยเพื่อนๆเห็นนะครับ เพราะว่าส่วนตัวคือผมอะจะปิดทิ้งเลยนะ พอมันโฆษณานี่ผมปิดทิ้งเลยนะครับ อ่ะโอเคนะครับ อันนี้คือเอ่อ pickaxe เราหมดแล้วนะครับ energy หมดแล้วเรากดโอเคนะครับ เพื่อซื้อนะ แล้วก็กด earn ต่อนะครับ แล้วอีกอย่างหนึ่งเพื่อนๆอย่าลืมอัพที่ขุดด้วยนะครับ มันใช้เงินเท่าไหร่ในการอัพวะ อ่าสามแสนนะครับสามแสนอ่ะเราอัพไปเลยนะครับ เรากดอีก อ่ะเราอัพไปเลย ยาวๆไปเลยนะครับยับไป อัพไปนะครับ อัพไปจนถึงเวล เวลไหนเนี่ย อ่ะ อัพไปเถอะนะครับ เงินเรา โอ้โห หมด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  <laughs> อ่ะ หมดแล้วนะครับ ก็โอเคนะครับ ตรงนี้เราจะขุดได้แบบได้เยอะมากนะครับ เออ และอีกหน้าหนึ่งที่ผมลืมพูดไปก็จะเป็นในเรื่องของเอ่อตรงนี้นะครับ ในการปลดล็อกนะ unlock นะครับ มันจะใช้ในเรื่องของตัวเพชรนะครับ อันนี้ผมมี หนึ่งหมื่น นะ หมื่นสองพัน นะครับ มันใช้อยู่ที่ แปดพัน ใช่ปะอ่ะ ผมปลดล็อกให้เพื่อนๆดูนะครับ เห็นปะอันนี้ผมปลดล็อกแล้วนะนะครับ ต่อไปก็จะเป็นเลเวลหกจนถึงเลเวลเก้าเลยครับ เพื่อนๆจะดู option ข้างล่างนะครับ ว่าแต่ละ option เนี่ยมันจะได้อะไรนะครับ อันนี้ก็เวลสี่นะครับ เวลสี่เอ่อมีในเรื่องของการลด cooldown นะครับ แล้วก็ได้ตัวของเพชรคูณสามเอ่อเลเวลห้านะครับเอ่อตัวของซ่อมนะครับ เออซ่อมเนี่ยจะเร็วขึ้นนะ เออจะพัง ถ้ามันขึ้นอย่างนี้น่าจะพังช้าปะเออลบสิบเปอร์เซ็นต์ไปถึงเออลบสิบห้าเปอร์เซ็นต์นะครับ แล้วก็ key นะ ต่อไปสิบหกนี้ดีมากปะผมอยากเห็นไอ้ที่มันดีที่สุดอะผมว่าจริงๆตัวของอัปเกรดตรงนี้มันน่าจะได้ตัวของ point ที่ดีนะ เออนะครับ ถ้าเงื่อนไขประมาณเนี้ยเออเออไม่มีเลยว่ะ อ่ะโอเคนะครับ สรุปผมได้ถึงเลเวลห้านะ เราก็ไปขุดกันต่อนะครับ นี่ปล่อยขุดนะครับ ก็อย่าลืมว่าตอนนี้คือเราอัปเกรดมาแล้วนะเพื่อนๆ แล้วก็ตัวเพชรเราเนี่ยมันหาง่ายอยู่แล้วนะครับ ขุดไปนะครับ เออเรื่อยๆ มันมีกล่องด้วยนะ ถ้าเพื่อนๆต้องปิดในเรื่องของการ auto นะครับ เออ stop ไว้ก่อนแล้วก็ไปขุดกล่องก็ได้นะครับ จะลุ้นในเรื่องของตัวกุญแจ ส่วนกุญแจนี่ก็น่าจะเอาไปเปิดกล่อง น่าจะใช่ <laughs> เออกุญแจไปเปิดกล่องนะครับ อ่ะเนี่ยขุดไปนะครับ Energy มันหมดเร็วอยู่แล้วนะครับ อันนี้น่าจะเสียทีละ เออเสียไม่เท่ากันนะ ถ้าทุกคนดูตัวของ Energy ที่มันไหลนะครับ อันนี้ผมต้องเสียโกมาเพื่อแลก Energy ขุดไปเรื่อยๆ ขุดเพื่อหา point นะครับ เพื่อนๆจะเห็นว่ามันฟาร์ม point เห็นปะนี่ฟาร์ม point เห็นไหมนะครับ ก็เออเดี๋ยวคลิปต่อไปเนี่ยผมจะมา กดถอนให้ทุกคนดูแล้วกันไอ้สิบดอลนะนะครับผมว่าเพื่อนๆน่าอยากอยากจะเห็นกันใช่ไหมเพราะว่าไอ้ตัวส่วนย่อยๆอ่ะผมเอ่อกดแลกไปก่อนหน้านั้นแล้วเพราะว่ามันดูแล้วมันไม่ค่อยว้าวเท่าไหร่ไงนะครับมันห้าดอลห้าดอลก็ไม่ค่อยว้าวนะครับเดี๋ยวค่อยกดตอนสิบดอลแล้วกันเพื่อให้ทุกคนเห็นว่าเออมาได้จริงๆนะนะครับเออตัวนี้ก็เป็นตัวหนึ่งที่ฟรีเพื่อนๆอย่าพลาดเลยนะครับแต่แค่ยากในเรื่องของการเก็บ point แค่นั้นแหละนะครับก็ปล่อยๆไปเรื่อยๆนะครับถ้ามันไม่ปิดก็เล่นไปเถอะเออถ้ามันปิดก็หาเกมใหม่นะครับสายฟรี สายฟรีต้องอดทนนะครับเออเราไม่อดทนแล้วใครจะอดทนใช่ไหมเพื่อนๆนะครับเออคอนเซปต์สายฟรีจะประมาณนี้แหละนะครับจุดเริ่มต้นนะครับจุดเริ่มต้นของเรานะทุกคนนะครับมาจากฟรีได้นะค่อยๆเล่นไปนะครับนี่ก็ปล่อยไปเนี่ยมันก็จะขุดส่วนใครที่แบบเงินหมดแล้วเราก็ปล่อยนะครับเออปล่อยไว้แล้วก็เราค่อยมาเกมเคลมเงินตรงนี้ก็ได้นะครับหมั่นเข้ามาบ่อยๆหน่อยนะหรือจะตั้งเวลามือถือไว้ก็ได้นะครับแล้วเราเข้ามากดเคลมนะเออตาเออทุกหกชั่วโมงนะครับก็หนึ่งวัน เออหนึ่งวันสามอืมสี่ครั้งอ่ะเออหกสี่ยี่สิบสี่ใช่ป่ะประมาณสี่ครั้งที่จะเข้ามานะครับตรงนี้ก็สำคัญในเรื่องของการซื้อ pickaxe ในการขุดนะครับน่าจะประมาณนี้เลยนะครับส่วนแท็กทำก็ได้นะครับแล้วก็จะมีในเรื่องของการเชิญเพื่อนด้วยนะครับตรงนี้ก็เชิญเพื่อนมาได้เลย ตามนั้นนะครับอ่ะเดี๋ยวเราดูว่าสุดท้ายเราไปเวลหกใช่ปะเวลหกใช้ หกพัน เหรอเออน่าสนใจนะถ้าเวลหกเนี่ยเราจะได้ในเรื่องของ key กุญแจคูณสี่นะครับตอนแรกคูณสามใช่ปะกุญแจคูณสี่อ่าลด cooldown นะครับอันนี้ผมไม่แน่ใจว่า cooldown นี่คือ cooldown อะไรวะเออ cooldown ในเรื่องของการซ่อม pickaxe หรือเปล่าในการ regen หรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับ เออใช้เอ่อตอนนี้คือ point point แปดหมื่น point แสนสามหรออ่ะเดี๋ยวเราลองกดดูนะครับ อ้าว ทำไมไม่พอ อ๋อมันใช้หมื่นหก เราดูเป็นหกพันได้ยังไงวะ <laughs> เออเลยมันใช้หมื่นหกครับเออดูเป็นดูเป็นหกพันเฉยเลยเมื่อกี้ผมก็ว่าอยู่มันจะถูกจังเลยใช่ไหมอ่ะโอเคนะครับก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับตัวของ GenkiMiner นะครับก็ถือว่าอยู่นานนะครับอย่างที่ผมบอกนะครับว่าเกมนี้มัน earn มันมีเงินจากการดูโฆษณาที่ทุกคนเห็นเมื่อกี้สองครั้งนะครับมันจะมีโฆษณาอีกแบบหนึ่งด้วยนะนะครับเป็นโฆษณาของเกมต่างๆที่มาเอายัดใส่หรือว่ายิง ad ยัดใส่ในนี้นะครับก็ลองพิจารณาดูสำหรับเกมนี้นะครับสายฟรีมี auto เจอกันใหม่ในคลิปหน้าบ๊ายบายจ้า